คน ดูผมนี่สุดเต็มยศมากเลย ขาดอะไรนะ่ะ ขาดชื่อ
ขาดเงิน
ตั้งนงตั้งนานแล้วก็ยัง อ้าวตั้ง ก่อน เอาเร็ว เหลือแล้วน้ำว่าเหลือเปล่า
เหลือสิบห้าบาท
ใช่เหรอ
อืม
เอาน้ำ น้ำไม่มัดผมอ่ะ
ไม่ได้
มันยาวแล้วเนี่ยก็มัดข้างๆไง ให้มันปิดหน้านะ
ต้องถักเปียอย่างเดียว อ้าวกูไม่ได้
ก็ผมสั้นมันถักเปียไม่ได้
ถักได้นี่ไงเขาจะถักแบบนี้ ยังไง
ไหนลองใส่หมวกดูดิ หมวกแล้วมันไม่มีไอ้นั่นเหมือนพี่น้ำหรอ
ไม่ หมวกอันใหม่
แข็ง เออหมวกนี่ก็ไปใส่กันแดดได้นะเนี่ยเวลาไปเที่ยวอ่ะ
แข็งโป๊ก
เอา
เขาจะว่าว่าเป็นหมวกตัว
ไม่เป็นไร ก็สวยดี
แต่มันรำคาญตรงไหน
ที่ คนอยู่ในเครื่องแบบไหมเขาใส่ร้อนไหมล่ะตำรวจทหารโอ้โห ใส่เยื่ออากาศร้อนๆน่ะ เห็นไหมทหารที่เขายืนอยู่ตรงถนนโอ้โหยืนทั้งวัน ไหนยืนดิ อ้าว หมุนข้างหลังหน่อย หมุนข้างหลังหน่อย มันต้องมีตัวหนีบเนี่ยเอาตัวหนีบมันดิ หนีบอันเนี้ยเออหนีบมันจะได้ไม่หลุด
หนูไม่รู้ว่ามันทำไม
มีตัวหนีบเล็กๆอ่ะ
ที่โรงเรียน อืมกินเสียงแค่
ก็ไปเอาหลานอีกแล้ว อืม ยังไม่อาบน้ำเลย ฮะ
เรียกกัน ไปไปเปล่า อย่างนี้เห็นยัง
เห็นแล้ว
เราไม่เอาป้าเหรอ
อืมตื่นแล้ว
กลัวเขา
ก็ให้ลุงอุ้มมาแหละ
โอ้ปวดหลังก้มไม่ได้
พี่ฝนจะไปโรงเรียนโอ้ฉี่ปะเนี่ยไม่ตูดเปียกๆฮะ เหม็นฉี่อ่ะ อาเถว
เหม็นฉี่ด้วย
<laughs> ชิวยังไม่อาบน้ำเพิ่งตื่น ไปโรงเรียนเปล่า
เจอละเอง พี่นางดูน้ำหน่อยดิ
เฮ้ย
จามเองหัวเราะเอง
เฮ้ยเดี๋ยวโต๊ะมันจะพัง นั่นอย่าปีนอย่าปีน ยืนอย่างเดียว
เดี๋ยวคุณ
หายลงลงก่อนแล้ว
แม่
เป่าเป่า
มาเนี่ย
ใครชื่อเป่าเป่า ชื่อเป่าเป่าหรือชื่อแมทธิว
เธอเรียกแมทธิวหรือเป่าเป่าก็ได้
ทำไมหลายชื่อจังเลยอะเป่าเป่าเนี่ย เขาจะไปโรงเรียนแล้วนะ
เรียกว่าเรียกว่าเด็กชายอะไรเด็กชาย
เด็กชายอะไรพูดดิ โอ้โอ้น้ำ
ลงเลย
ไปแล้ว
ซื้ออะไร
ไปโรงเรียนแล้วบ๊ายบายน้อง
ไปโรงเรียนแล้ว
เอาเจลหาย
ของครบหรือยังของเยอะจริงๆ
เจลหาย
อยู่กับพี่นางหรือเปล่า
ชิวมอง
ป้าไปส่งพี่ฝนแล้ว เอ๊ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเดี๋ยวพี่ฝนมา บ๊ายบายก่อนเออบ๊ายบายก่อนเออโอ้
แล้ว โอ้ยไม่มองไม่ค่อยเห็น
ไม่กดเลย
เดินให้มันสวยๆอย่าเขย่ง ไปโรงเรียน โอ้ยลูกตายตาย
รู้เพื่อน ฝากทุกอย่างแล้วบอกว่าหลังบอกค่าฝากสามบาท หาหากำไรไปบ้างรู้ว่า
อืม สวัสดีค่ะ
ให้ตังค์ลูกยัง
ให้แล้ว
ให้ตังค์ผัวยัง
น้ำ
ไหนใกล้นะ อืม <laughs> สวัสดีไง
เอาฝนแมสนะอย่าไปกดอย่างนั้นสิลูก ระวังหมวกปลิวนะ
ไม่เหลือ
จับไปด้วย
ยางอ่อนอะไรเลย
ไม่
ฮะ
ไม่ ไปบ๊ายบาย